สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องแทน มื้อนี้ก็แม่น้องแทนมาหาหน่อไม้คนเดียวเนาะ บ่ฮู้ว่าคนเดียวหรือสองคนเนาะ พ่อน้องแทน จักพ่อน้องแทนสิลงมานำหลังหรือบ่ลงมาเนาะ รอลุ้นนำกัน แต่ว่าแม่น้องแทนลงมาฮอดกอหน่อไม้ก่อนแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีหน่อไม้หรือบ่มีเนาะ รอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ รอลุ้นนำกัน เพราะว่าแม่น้องแทนบ่ได้ถือขาตั้งกล้องมานำเนาะ บ่ฮู้ว่าหน่อไม้ก็จักสิมีหรือบ่มีพี่น้องเอ้ย ฮอดกอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กอที่สอง เพราะว่ากอแรกแม่น้องแทนบ่ได้ถ่าย ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่ามันบ่มีหน่อไม้เนาะ อันนี้ก็แม่น้องแทนก็ได้สามอัน สามอันก็มีแต่อันน้อยๆ เพราะว่าตอนกอแม่น้องแทนบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ แต่ว่านี่ก็แม่น้องแทนจะสิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งหรือบ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าแม่น้องแทนสิได้บืนขึ้นกอมันนี่พี่น้องเอ้ย รอเบิ่งรอชมเนาะ แต่ว่าตอนขึ้นแม่น้องแทนบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ เบิ่งแม่น้องแทนสิขึ้นลงไปเบิ่งว่ามันสิมี มันสิได้หรือบ่ได้เนาะ รอเบิ่งรอชม แม่น้องแทนพาพี่น้องขึ้นกอไผ่นำกันเนาะ แม่น้องแทนได้มาหาหน่อไม้คนเดียว หน่อไม้พี่น้อง แม่น้องแทนสิหัก นี่ ได้หลายอันอยู่พี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนพาพี่น้องขึ้นมา อันน้อยอันใหญ่แม่น้องแทนเอาให้เรียบ อันน้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ แกงม่วน แกงแซ่บเนาะ แม่น้องแทนได้มาหาหน่อไม้คนเดียว ให้พี่น้องส่องหานำกัน เห็นบ่พี่น้อง หน่อไม้นะ แม่น้องแทนพาพี่น้องขึ้นกอหน่อไม้นำกัน แม่น้องแทนสิอยู่เทิงบ่พี่น้อง ถ้าผิดพลาดอันใดก็แม่น้องแทนก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าแม่น้องแทนบ่ได้ถือขาตั้งกล้องมานำ นี่ แม่น้องแทนเห็นหน่อไม้ใหญ่เด้ แม่น้องแทนสิเอาหน่อไม้ใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เห็นบ่พี่น้อง หน่อไม้ใหญ่ ใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ แม่น้องแทนสิเอาเทิงบ่นอ รอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าแม่น้องแทนสิเอาเทิงบ่ คือสิเทิงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดได้ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ อันใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย นี่ แม่น้องแทนพาพี่น้องขึ้นกอไผ่นำกันเนาะ ได้ก็รอลุ้นรอชมต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องแทนลงมาเป็นที่เรียบร้อยได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย กอเดียว แม่น้องแทนก็ได้หลายเติบแล้ว แม่น้องแทนก็สิได้ซ้อมเนาะ นี่แหละแม่น้องแทนได้ขึ้นกอหน่อไม้ บุกป่าคนเดียวเนาะ บุกป่าดง บุกห้วย บุกฮ่องคนเดียว มื้อนี้ลุยผู้เดียวมื้อนี้ รอเบิ่งรอชมตอนต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง แม่น้องแทนได้ขึ้นอีกแล้วเนาะ กอนี้ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่อันใหญ่ๆ นี่ ถ้าผิดพลาดได้ก็แม่น้องแทนก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ เพราะแม่น้องแทนได้มาคนเดียว นี่ แม่น้องแทนพาพี่น้องหักหน่อไม้ แกงแซ่บๆ นะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าฝีมือผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าแม่น้องแทนสิให้ผู้ใดแกง รอลุ้นรอชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องแทนถิ่มลงไปนี่ก็ย่านเหี่ยนำก็มีพี่น้องเอ้ย ผู้อันหนึ่งแม่น้องแทนสิเอาเถิงบ่เด้ ลุ้นนำกันต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องแทนพาพี่น้องดูป่า ไปต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิได้หรือบ่ได้ สิได้พอแกงหรือบ่ได้พอแกงเนาะพี่น้อง แม่น้องแทนก็หิวน้ำ เพราะว่าแม่น้องแทนบ่ได้ถือน้ำมากินนำ เมื่อยก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย ขึ้นกอไผ่ เพื่อสิได้กิน เพื่อสิได้กินหน่อไม้นะ เดี๋ยวแม่น้องแทนก็เมือแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่น้องแทนมาไกลเติบเลย สร้างบ่เห็นหน่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เห็นนำบ่พี่น้องแม่น้องแทนสิกอบ่ฮู้ว่าแม่น้องแทนสิกอได้หรือกอบ่ได้นะพี่น้อง โอ้ย มือแม่น้องแทนกระบาดบูดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าขึ้นกอไผ่เนาะน้ำมันกอ อันน้อยอันเน็กแม่น้องแทนเอาให้เรียบ โอ้ย ก็บ่ถึง แม่น้องแทนสิกอบ่ฮู้ว่าสิกอได้หรือกอบ่ได้เนาะ กอได้อยู่แต่ว่าบ่ฮู้มันสิออกมาหาหรือบ่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้มันสิออกมาหาบ่ นี่ เรียบร้อย เกาะนี้ได้อยู่สองสามอันพี่น้องเอ้ย เกาะนี้แม่น้องแทนคือสิบ่ขึ้นดอก น้องแทนขึ้นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ นี่ เห็นว่าสิบอกมาหา อันนี้ก็หน่อไม้ได้พี่น้อง เพราะว่าหักเอายาวแต่ว่า เอาปอกมัน แม่น้องแทนก็สิได้พาพี่น้องเมื่อเลยเนาะ ปาดแดดพี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอดเที่ยงผู้ เพื่อสิฮอดเที่ยง ฮอดเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ได้บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ก็พอแกงอยู่เนาะเพราะว่า มาหาคนเดียวเนาะแม่น้องแทนก็ ย่านแน่ ย่านก็ต้องจำเป็นเนาะเพราะว่า ตอนนี้แม่น้องแทนหิวน้ำแล้วแม่น้องแทนก็สิได้ล่าแล้วเนาะ ฮ้อนฮ้อน ตอนนี้นะแม่น้องแทนอยู่ ครัวไปบ้าน ลุงดำ ตอนนี้นะ ครัวแม่น้องแทนก็สิได้ย่างเมื่อบ้านเลยเนาะย่างขึ้นไป เที่ยงหน้าผู้ใด บ่ฮู้ว่าสิซีมือผู้ใดแกงแม่น้องแทนยัง บ่ฮู้เลยเพราะว่าน้องแทนกับแม่ใหญ่เพิ่นเมื่อบ้าน ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ได้หลายเติบ ซื้อเห็ดเข็มมาแกงใส่นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสมกับว่ามาขึ้นกอหน่อไม้คนเดียวเลยเนาะพี่น้อง เพราะแม่น้องแทนก็บ่ได้ขึ้นกอหน่อไม้แต่โดนเติบเลย ได้หลายเติบ แม่น้องแทนก็สิได้ลาเลยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแทนเนาะ บ๊ายบาย